ได้บ่ ใช่ คือหิ้วมาจนเช อ้าเนาะ พี่น้องเอ้ย จักสิแม่นปลา จักสิแม่นปิง ยาวขลุขะเนื้องอยู่บาดนี้ <laughs> อึ๊บ เอ้า ใช่ เออเนาะ จักแม่นปลา จัก
ปลาซิวเนาะ
เอาน้ำมาถอกใส่กะหิ้งเหี่ยวก่อนเนาะ
เอาเช้าเช้าเหี่ยวแล้ว
เอาปลาค่อก่อน
ปลาค่อออกก่อน
เนาะ
ไป ไปพี่น้องเอ้ย ตามหลังเลาก่อนบาดนี้ <laughs> เลามาแต่หายามปลา ลุงกะคือหิ้วคุหนักแท้ ตามหลังเลามาก่อน ฝนตกหนักพี่น้องเอ้ยเนาะ ตกกะแต่เช้าๆ เมื่อกี้นี่กะตกลงมาอีก บาดนี้เฮ็ดให้น้ำมาปลาขึ้นอีกแล้ว มาเบิ่งทางลุงกับป้าไปเอาปลา หากะมา ทางลุงจ้อยกะบ่แย่งไปใส่เนาะ มาเบิ่งก่อน คือหิ้วมาจนเซเมื่อกี้นี่ อ้าวพี่น้องเอ้ย กะทักทายสบายดีตอนเที่ยง โอ้เนาะ กบใหญ่นึงอันนี้ โอ้ ได้บ่ ใช่ คือหิ้วมาจนเซ อ้าเนาะ พี่น้องเอ้ย จักสิแม่นปลา จักสิแม่นปิง ยาวขลุขะเนื้องอยู่บาดนี้ อึ๊บ เอ้า ใช่ เออเนาะ จักแม่นปลา จักขี้เหยื่อ อ้าว กบตาย โอ้ย พี่น้องเอ้ย
คิดว่าโตเดียวเด้อันนี้
จักปลาจักขี้เหยื่อบาดนี้ มันตายแล้วลุงเจ้า
เออ สองโตเฮ้ยกบน่
ะ ได้กบพร้อม ได้ปลาพร้อมบาดนี้ อ้าเด้อ มีขี้เหยื่อหลายเนาะ อันนี้กบแล้วกะ
กบสองโตไง
โอ้ มันมีแต่ปลาน้อยอันนี้ ข้อยย่านแต่ปิงแหละ บ่ มื้อนั้นพ่อเตอร์เอามาโลดปิง เอ้า ปลาค่อ อู้ย ปลาซิวพี่น้องเอ้ย
เลือกขึ้นมาเลย
มามีหมู่เลือกติ
หมู่เลือกเนาะ
หมู่กะเมือได้ น้องจุกกะเมือ ป้าได้
เมือบ่
<laughs> ข้อยย่างไปดินนั่นบ่เห็น อ้าว เลือกปลาค่อใส่นี่ก่อน
เมือตอนใดวะ
จักแล้ว ข้อยย่างไปถามลุงเพิ่นว่าเมือได้เพิ่นน่
ะ อ้าว
โตมันตาย
เอ้า เบิ่ง สะเลือกปลาซ่อยเลาก่อนพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ตั้งกล้องไว้ก่อน แล้วไปเลาลงไปยาม ไปลงไปนำเลาะ
เอาอีกได้นี่น่
จักหน่อยลงไปเอาอีก น้ำมาหลายแล้วบ่
หลายเลยน้ำ หลายเลย จะว่าฟ้าวไปเอา
เห็นแม่น้องนิวเพิ่นโทรมาอยู่มื้อเช้านี่ว่าให้น้องจ้อยมาเอาปลาเมือแจ่วเด้อ เพิ่นว่าได้หน่อยนึง เพิ่นว่า หน่อยกินซะว่า บัดนี้น้ำมาหลายจะว่าได้จักเนาะ มาให้เลาไปเบิ่ง เบิ่งซะ
สองโตเลยเฮ้ยน่
ะ สองโตบ่
เลือกปลานำเลาก่อนพี่น้องเอ้ย ตั้งกล้องไว้ก่อน
ด้วยอยู่เนี่ย
โอ้
เออ บ่ได้เห็นได้เนาะ
ฝนตกกินนี่กะ เก็บเด้อ เก็บกะมันหยุดเด้ เพราะว่าอยู่ฝนเช้าเลย
ไปไวมาไว
ถอกน้ำใส่บ่หน่อย
เอาปลาใหญ่ออก
เอาปลาใหญ่ก่อน
เออ เอาปลาโตมันตาย
โอ้ มื้อไหนข่อยถือเกิบมา ฟ้าวอีดอก ถือเกิบว่ากะ
เอารถไปรถไป
ยังไงนั่นบ่
เดี๋ยวเอาปลา
สบายดีพี่น้อง
สบายดี พี่น้องเอ้ย มา
โอ้
เลือกปลาซิวบัดนี้ แม่เอาขึ้นมาจักคมเลือกอยู่หั่นกะ
มันปลาซิวมันมีขี้เหนียวตัวน้อยเนาะ
ถอกน้ำใส่บ่เนาะ
คนเอาปลานั่นออกก่อน ปลาโลดปลาเล็ดเนี่ยเฮ้ย ยังบ่ได้ตายเลยปลาโลดปลาค่อ
ระวังปีนนะ ว่าแล้ว มีปีนบ่ ปลาโลดมันตายเลย
ตายก็เก็บออก
ยังอยู่บ่
เฮ็ดปลาแดกได้เนาะ
เฮ็ดไว้ก็บ่ได้กินเลยเนาะ
มันตกอีกอยู่มื้อแลงนี่
ตกมื้อแลง
ตกมื้อเช้านี่แฮงแฮง คิดว่าสิบ่ได้ไปส่ง ฮะ ไปหลังเลย คิดว่าสิบ่ได้ไปส่งลูกไปโรงเรียน ทางกะ เอ้า เปื้อน
โย่ ตกขนาดนี้เลย
เฮ็ดเด็กที่คือผมเนี่ยไปดื่มอยู่ในป่า
ปลาซิวเนาะ
เอาน้ำมาถอกใส่กระหิ่งเหี่ยวก่อนเนาะ
เอาเช้าเช้าเหี่ยวแล้ว
เอาปลาค่อก่อน
ปลาค่อออกก่อน
เนาะ
เดี๋ยวเอาน้ำมาถอกใส่เบิ่ง มาเบิ่งปลาค่อก่อน ปลาค่อก็ได้อยู่ได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ ข้าวแล่นเอาเบิ่งปลามันเล่ากับเกิบกับคนละกิ่ง โอ้ ใส่เกิบกะ โอ้ย ชอบเกิบลุงจ่อยมากิ่งหนึ่ง ชอบเกิบตัวเองมากิ่งหนึ่ง มันเป็นปลาซิวนี่เนาะ ปลาซิวน้อย
หลายตัวเติบอยู่เด้อ ปลาค่อ
นี่ปลาขาวพี่น้อง โอ้ ปลาค่อน้ำปลาพุ่นน่ะ เบิ่งให้ลูกให้หลายแต่บ่ เออ หลายตัวเติบนี่กันเลย เนาะ ได้ทั้งปลากลม ได้ทั้งปลาซิว
ไปขังแม่นบ่
ใส่เอาน้ำมาใส่เลือกก่อน
เฮ้ย เอาแม่
มีน้ำนี่เอาบ่ได้มั้ย
น้ำล้นขึ้นมาให้หน้าได้
เออ ว่าอยู่หลายๆ ว่าเอาแยงไปใส่อีแม่หม่องนั่นว่าอยู่
เอาเราไปเบิ่ง
มันนั่นเองป้านมันได้ว่าเนาะ
ป้านก็
ป้านก็เราก็ป้านแต่เก่านั่น
ป้านแล้วก็แล้ว แล้วเฮาก็ป้านเนาะ
แล้วก็
เฮาเอาปลาแล้วเฮาก็ป้านไว้ เฮาคั่วไปแล้ว ปลาลงแล้ว
มันแดดตั้งแต่เนาะ เฮายับไปเบิ่งใหม่บ่ ยับเข้ามา
เอา เฮาก็หยินเลยแล้วมันจะเงือ
หยินดีเด้อ
เอามาได้ไหมลูกน้ำเบิ่ง เบิ่ง
เอาน้ำมา
เอามาถอกเส้น
เอาขึ้นบ่แดดบ่จ้ะ
เอ้า เอากับ
บ่แดดย้อนดอก
มึงมาก็มาโชว์อยู่
บ่แดดย้อนดอก เอา
อึ๊บ โอ้ เหนี่ยใส่บ่ เหนี่ยเอาออกก่อน
มันก็ฟูนำกันได้ปะ
ฮะ
ก็ฟูนำกัน
บ่ฟู เอามาใส่อีกเลยน้ำ มันได้หลายแล้ว เอาจับเหนี่ย จุกคือเมื่อน่ะเนาะ
เอ้า ข่อยก็ว่าอยู่ ข่อยนั่นปิ้งไก่ให้เตอร์กับเอื้อเตี้ยอยู่โดด เมือเฮือนเดี๋ยวเฮิงแต่บัดยามไปอินจุกก่อน แต่ว่าตื่นนอนแล้วบัดนี้ว่ะ ยามมาโดดถามลุงเพิ่นว่าเมือแหละ <laughs> เอ้า
เมือนอนเนาะ
อ้าว เจ้าก็นอนนี่นะ
นอนอยู่นอนอยู่
โย่ ว่าบ่ได้อัดเฮือนนะ ของแนวว่าเพิ่นอยู่นี่ ลุงอันดึงเฮือนเด้อ บ่แม่
ไอ้จัวอยู่หั่น
เอาเขาอยู่อยู่พุ่นน่ะ เฮ้ย ยาน้ำมาแล้วบ่
เอาไปเอาอยู่พุ่น ถัง
ขี้เหยื่อลายดิ
เอาไปจักคุมเลือกเอาอยู่พุ่น เลือกก็บ่แล้ว
ฟ้าดังหึ่งอยู่ เช้านี้ก็ฟ้าแตกหึ่งหึ่งอยู่ ขี้งอเด้พี่น้องเอ้ย สิเกี่ยวข้าวแล้วก็ฝนยังตกอยู่เนาะ โคตรว่า
มันแดดได้เลย มาอีกเนี่ย
ได้เนาะ แดดมันเข้าเลย
เข้ามุ้งเฮานี่แหละ เอามา เอาเบิ่งมา ช่วยเช็ดนะ ไอ้เฮ็ดอยู่ได้นี่เนาะ
มือเดือกเฮ็ดปลาแดกได้เนาะ เช็ดกล่องมาก่อน มันแดดเพิ่นน่ะ ป้าว่า
แดดแล้วมันบ่ายมาทางนี้ ปลาซิวมันก็พอดีน้อยๆ เนาะ บ่ใหญ่
เอาเลย นั่งมานั่ง โตน้อยมันแบกโตใหญ่ โตใหญ่หมกเนาะ
น้อยโพด น้อยพอดีปลาแดก
ที่แม่ต่างประเทศยังว่าหมกใส่นั่นน่ะว่ะ พริกใส่นั่นหอมแซ่บแล้ว
กินอยู่แล้วเฮาก็กินเรื่อยอยู่ แล้วเฮาก็บ่อยาก
ใช่บ่
จะเฮ็ดปลาแดก ใส่เลย นั่นแหละ
กินเรื่อยเลย หมกปลาก็เนาะ กินเรื่อยอยู่ ว่าชื่อนี่ก็หมก พอได้กินเรื่อยอยู่ หมกปลา
เบิ่ง
เช้าอ่อนเรื่อยๆ ทีแหละ
จักคนเลือกมันเนาะ มันขี้เหงื่อ บัดขี้เหงื่อก็น้อย ปลาก็น้อยบัด
ซิวน้อย
ซิวน้อย เอากระซ้ามาอีกแม่หนึ่งมาไว้เลือกใส่ เอาเก็บออกมา ใส่ปลานะ เฮ้ มาก็อยากกินน้ำ ลงไปให้นา
มาหากินเห็นแล้วอะ
ที่นี่ก็ว่าสิบ่เก็บผ้า พอไอเตอร์ว่าเก็บบ่เฮ้ย เก็บบ่วะ <laughs> จวกจวกวะ
ขนมมาเนาะ มาเนาะ บ่ทันแล้วว่ะ
เอาก็ว่าป้าโทรมาให้เก็บผ้า เดี๋ยวเบิ่งผ้าคือบ่มี แต่ว่าแม่โทรมา
เอาว่าอันสาดผ้าเดี๋ยวแห้งมื้อนั้นแล้ว
มันเน่าเว้ย บ่มีแดด
เนาะ
นั่นเสียงฟ้าหลังบ่
อะไร
โอ้ ทางเหนือพุ้นพี่น้องเอ้ย หึ่งๆ อยู่ ให้กว่าเดือน 5 เดือน 6 อันฝนตกก็ได้ ฟ้าหลังหึ่งๆ
ว่าเดือน 5 6 บ่ได้ตกขนาดนี้เลย
ว่าเสียงฟ้าหลังหั่นแหละ
ตกหลายได้ปีนี้นะ
ตกตลอดเนาะ
ตกเรื่อย
ตกแบบว่าแดดสองสามมื้อ แดดสี่ห้ามื้อนะ อย่างหึงก็ตกสินะ
ดีเพื่อน เออ ยังบ่ได้เอาเชื่อได้เนาะ
สิเลือกไปได้เนาะ เหงื่อน้อยๆ ง่าไผ่ง่าหยัง จักคนเลือกมัน
เหยื่อหลายปลาก็หลายติ
ปลาก็น้อย
ว่า คันว่าบ่นั่น ถ้าย่อเอาคือสิได้ย่อคือเดียวย่อคือเดียวย่อนะ
ย่อขึ้นเนาะ
มันจังบ่มีขี้เหงื่อ ได้อยู่ ได้กินอีก เอาขึ้นรอบสองพวกมันก็ได้อยู่ หลายเติบอยู่รอบสองกะ
เขากินอยู่เฮือนบ่
มันหากบ่ได้อยากมาขึ้นมาเลือกอย่างเงี้ย
เหงาเลยเนาะ
เอามา เอาปลาซิวเด้อ มาเลือกปลาซิวเลย เมือหมก
เอาบ่นั่นกะมันกะเน่าแล้วบ่
เอาปลาขึ้นมา
ว่าสิปะไปถึงแล้วติ เอามา
เบิ่ง หมาก็หมาเบิ่ง เบิ่ง
กินปลา
เละเทะ มากันลูกได้
ปลาตัวนี้ตาย
โต่งเอาได้อยู่เนาะ โต่งเอาขึ้น
ปลาซิวน้ำหนาตอนนั้นก็เต้นพละพละเลย มันเต้นขึ้นได้
ปลาลงแล้วบัดนี้เนาะ
มันเต้นขึ้น มันแบบบืด แบบว่ามันสูน้ำขึ้นนะ เก่งแท้นี่วะ
ปลาขึ้นปลาลงปลาลง
ปลา เขากิ่งมาเลือกซอยแล้วบ่ มันลงไปเอาได้ ให้มันเปื่อย ถิ่มมันสิได้มัน
เนาะ
หลายครับ
ลงไปเอาไว้นะ ใครอยู่ได้ เฮาย่อขึ้นที่นี่ก็ได้อยู่เนาะ รอบสองมันก็ไวอยู่
มันก็ลงนำอยู่อะเนาะ
มันก็ได้หลายเติบเลย รอบสองมันบ่ได้มีขี้เหงื่อบัดนี้
บ่มีขี้เหงื่อ เขาเอาย่อไว้
เขาย่อไว้ อันนี้เขาค้างไว้เหิงเติบแล้วมันขี้เหงื่อมันไหลมาโฮมกัน
พวกกบนี่ก็นะ โอ้ย เผ็ด
เบิ่งหมาเบิ่ง
เลือดตัวเดียวออกมาด้วย
ไม่เห็นว่ะ มันขี้เหงื่อหลายเนาะ
ปลากับปลาน้อยเนาะ ปลาซิวตัวน้อย มันบ่ตัวใหญ่
เอาไปตู้อันนั้นละตึกปลาแล้วจนอันเก็บ บ่อยากเก็บฮอดปลาซิวมันตัวน้อยแล้วว่ะ
มันบ่แม่นปลาซิวตัวใหญ่นะ บางช่วงก็ตัวใหญ่นะปลาซิว
โอ้ย มันตัวน้อยแล้วว่ะ มาเฮาบ่เก็บเอาว่ะ
แล้วตึกลุงที่ตกได้ทางเหนือพุ้น หึ่งอยู่พี่น้องเอ้ย
ตกทางเหนือได้มันจากน้ำหมาก ทางเฮาตกเช้านี่ก็แห้งอยู่อะ คาเดียวเนาะ
จักได้เห็นขี่รถไปได้เห็นลุงมาแต่ว่าช่องเมืองปลาลุงได้โดดไปเลย
บ่ได้เอาเยงลงไปใส่หน้าน่ะ น้ำหลายตัวมันน่ะอีก
ไปเบิ่งหน้าแม่ตุ้ยพุ่นน่ะจ้ะ
เอามาใส่กะคือเก่าได้เนาะ บ่มีเกลือเฮ็ดปลาแดก เฮ็ดไว้กะบ่ได้กินอีกปลาแดกกะ
สอนมันยามมันได้
อ่อนมันซื่อแน่เนาะ
ให้ผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นเนี่ย
เอ้า ได้มามันนี่ให้มึงหายาเต้ยเฮ็ดว่าได้ละ เอามื้อนั้นน่ะหาเรา
ให้เพิ่นเป็นนี่แหละ เพิ่นเฮ็ดให้กินเพิ่น
เฮาเฮ็ดอะ มันบ่เป็น มันเป็นแดง มันบ่ดำ แบบว่ากินกับส้มกับเมี่ยงนะ เฮาบ่ได้กินไปนั่นมัน
มีเฮ็ดบ่เป็น มีกระปุกใส่
เฮ็ดบ่เป็น บ่มีเกลือ
บ่มีเกลือก็แม่น เกลือแบบแรกพอได้กิน
เกลือเฮานี่มันเป็นเกลือเฮ็ดเด้
ปิง
จักแล้ว ย่านปิงสิ
เฮามีปิงบ่
โอ้ย ทางเฮาแหละ ลุงจ่อยเอาขึ้นมามื้อนั้น
มาเจ้าคือบ่เฮ็ดกินดอก แต่เฮาดำไฮ่ดำนากะยังบ่แม่นง่าย
บัดนี้เนาะ เอาบ่ได้แล้ว
น้ำนองไปทีบสิ
น้ำมาแต่สิได้สิยา โอ้ เรื่องของบ่ได้สิเบิดนี่
บ่ได้แล้ว
ได้
โอ้ย น้อยบ่ได้
บอกเขามาใหม่อยู่บ่
บอกเขามาแล้ว อยู่สามคนบ่ อีนิ่ง อีเบล อี เลือกปลาเนี่ย ได้มันเลือกใครได้ก็เอาเมือไป
เบิ่งมากะเบิ่งแน่
ลูกไปเอาอีก
ได้ปลากลมปลาหยังไคดอกเนาะ เฮาว่ายังสิขังไว้เนาะ
ขังไว้กินเหิงเนาะ อันนี้ก็ได้กินเหิงก็เฮ็ดปลาแดกเท่านั้นแหละ แต่ปลากลมปลานั่นมันหลาย
ปลาดุกหาบ่เห็นเลย ปลาดุกคือบ่มีบ่
ผู้มีต้อนมีดีเพิ่นแฮงได้แล้ว ปลาดุกปลานั่น
เฮาก็บ่อยากให้คือกันบัดนี้ เฮาก็บ่ได้วะ
ให้พอกิน
เฮาก็ได้พอกิน
หลายก็ให้อยู่
เฮาก็ได้พอกินแต่ละเทื่อก็บ่เนาะ
บ่พอสิว่า
บ่พอสิได้แบ่งหมู่ เอางวดก่อนนี่ก็แบ่งหลายคนอยู่ พอได้แบ่งผู้คนเทื่อหนึ่งนี่แหละ บ่ได้หลายแล้ว
กันคนหมู่กันแจ่ว มันน้อยก็ได้ มันหลายก็ได้กิน
มันหลาย
เจ็บแอวเด้ นั่งหลายก็เจ็บแอวเด้ มันอยู่ลุ่มผู้ป่าเลย
ยังอยู่
ปลา
ปลานะ จับเอาไปทางนั้น
ได้เนาะ น้ำมาเลยเขาได้แท้อันมันไถนาน่ะ
น้ำหลายนะ ได้อยู่แล้ว ถ้าคือบ่โทรให้ไปยามซะ แม่งนิว
โทรยังหาเนาะ น้ำมันสิได้หลายถึงว่าเรายามบ่ได้
ยามได้อยู่ติ
เรายามได้เราก็บ่โทรแล้ว คันเรายามบ่ได้ติ เราลงบ่ได้ เราย่านเราก็โทร
น้ำคือว่าน้ำเข้าอยู่
น้ำเข้าก็ไม่หลายปานนั้น เบิ่งมากะ เลือกน้ำมาทางนี้กินน้ำ
กินเด้อ เอา
โอ้ย หาตั้งมานั่งกูเฮ้ยเจ็บแอวเด้ มีตั้งน้อยบ่
มีตั้ง
โอ้ย เจ็บแอวแฮะ นั่งหลายก็เจ็บแอวพี่น้องเอ้ย
หาทางหาตะคมกูลง
ผ่านไปเถิงเติบแล้วยังบ่แล้วอยู่พี่น้องเอ้ย เลือกปลาก็ได้ เดี๋ยวจะได้หลายกว่านี้ จนนำตัวช่วยมา <laughs> จนนำเอื้อยกิ่งเอื้อยอันนั่นมายังบ่แล้วอยู่ เลือกช่วยกันหลายคนกว่า มันกระหมอกตอกขาเลย ถ้าตะหมัดข้างในนั่น
อันนี้ขี้เหงื่อลายให้มัน
ขี้เหงื่อลายเลยเนาะ
เนี่ยเพิ่นว่าจะอยากถิ่มมันสิได้ติ
อันนี้แล้วเพิ่นว่าอยากถิ่มสิได้สิบายขี้เดียดบ่
เพิ่นว่าอีหลีเด้
เชื่ออันนี้มันออกก่อนแล้วผัดมาอันนั้นเอามันล้างอีก
สิโดดอีกหลายรอบอีก เฮ็ดปลาแดกก็เฮ็ดตั๋วใส่กันเลยเด้
คั่นใส่กันคือแม่ตุ้ยเฮ็ดนี่แหละ
หลาย
ใส่กัน
เป็นหลายบ่
ได้หลาย
ปลาน้อยนึงก็ได้ปลาแดกเป็นเท่าใดติ
ลุงน่าสิลงไปยามอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ทางนี้ยังบ่แล้วอยู่ <laughs> น่าสิลงไปเอาอีกแล้ว
ขึ้นมาคือเก่านี่
ขึ้นมากะพอดี <laughs> บ่ได้เฮ็ดหยังแล้ว นั่งอยู่นี่เบิดมื้อแล้ว มีขี้เหงื่อโพดเนาะ แต่เก่ามากะมันเฮาเลือกเล็กน้อยไคแน่ อันนี้หลายโพด
หลายบัดปลามันบัดน้อยติ
ปลาก็น้อย อันฟูขึ้นมาแล้วเฮาจั่งอันเชื่อเอาน่ะ
ปลาน้อยบัดเหยื่อบัดหลาย
มันก็งาม ไปโรงเรียนอีกแล้วบ่ทางน่ะ
ก็มาที่นี่เนาะ ไป
ขึ้นมาอย่าไปอีกเลย กินข้าวบ่อยากที่นี่ แม่ปิ้งไก่ให้
กำลังสิเที่ยง สิพากันไปโรงเรียนแหละ กำลังเห่อกำลังห้าวเด้
ระวังได้นะ ย่าฝนตกลัดทางลูกเอ้ย
เมื่อวานนี่ไป ไปพอดีฝนตก
ไปลัดน้อง อ่ะ ไปเลย <laughs> เอามาชนหน่อยเด้อ นี่เมื่อยเด้
เนาะ
ลุงสิไปลงไปเอาอีกเด้อพี่น้องเอ้ย เมื่อย
เมื่อได้กินเลย
ฟ้าวเมือปะกันได้เอ้ย กิ่งเอ้ย อันนั้นเลย
ฟ้าวเมือได้
ฟ้าวเมือปะกันได้ ถ้าเลือกช่วยกันก่อนเด้
ป้าเนี่ยนำมาให้เฮาเทื่อนี่ก็เต็กหา
เมือเบิดเลยเด้อ
เลือกช่วยได้
มาอีกก่อน ผมลงว่าจะเน่าเนาะ
ย่านขี้เหงื่อหลายติ ย่านขี้เหงื่อลงหลายเนี่ยเนาะ
ขี้เหงื่อหลายกว่านี้
แม่นแล้ว ไปซั่นลงไปเอา ลุงลงไปอีกเลย ลงไปคนเดียวได้รอบนี้ เมียเราบ่ลงนำ เลือกเด้อ จักหน่อยข่อยปะไป คำเจ้าคำเมียเจ้าปะลงไป เจ้าข่อยปะปลาไว้นี่ได้ ข่อยไปเลือกช่วยได้
คือเก่าเลยเนาะ แห้งแล้ว ปะอันใดอย่าแล้ว มาสองเทื่อเท่านั้นแล้ว เทื่อหน้าบ่เอาขึ้นมาอย่าเด้อ โลดแหละ
อย่าซะติ
อย่าซะ
มันอย่างนั้นอยู่ได้นะ เฮาก็เลือกออกนี่มัน
งามอยู่เนาะ สวยอยู่
มันให้ตัวน้อยเนาะ
มันหาปลาซิวน้อย
ซิวน้อยเพียง มันบ่นั่นปานใด
รุ่นนั้นคือใหญ่อยู่โน่น
มีเป็นรุ่นนะ บางเทื่อก็น้อย
พื้นมันได้หลายจริงเลย
ขี้เหงื่อติ ขี้เหงื่อน่ะหลาย แม่นปลาหลายเยอะ
เหงื่อแล้วหลาย สิว่าปลาหลายเด้
มีอยู่ทั้งปลาทั้งเหี่ยแหละปนกัน
น้ำมาเนาะ
น้ำมาจักมาแต่สิได๋เนาะ ไหลมาโฮมกันเนาะ คันอยู่นำไฮ่นาน่ะสิบ่นั่นปานใด
นำไฮ่นาน่ะบ่มีเด้ แบบถ้าโกข้าวโกหยังไปซี่นะ ขี้เหยี่ยขี้ตมกะบ่มี น้ำมันนั่นติกะเนี่ย มันห้วยบ่ มีกอไผ่กอหยังเนาะ
เออ ใบไผ่ใบไม้ใบหยัง ปูน้องไม้ เสียงรถลุงจ่อยจักปะ
เอาปลาซิวมาอีกบ่แฮงแน่เนาะ
หายโอกขึ้นแล้วติ <laughs> เมื่อยเลือก โอ้ย จนเจ็บดังพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเฮากะใส่น้ำเลือกอีกรอบ
มันสิล้างอยู่เนาะ
รอบอีกหลายรอบพู้นแหละ เพื่อมันสิออกเบิด สิรอบเดียวนี่แล้ว
แล้ว ไปซะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจบคลิปไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมันสิ เพื่อสิเลือกแล้วก็คือสิเหิงอยู่ดอก ย่านว่ายาวเกินไปคลิปก็ได้
เออ ขนาดนี้แล้วมันก็ยังหลายแท้
เอามาดูป้าคลิปน่ะ เอาให้ป้าลุงเพิ่นเบิ่งดูหา เด้อ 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 หน้าตาเด้อ กินอยู่นี่ นี่นะ โอ้ ยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ย ทางอันนี้มันก็ได้ อึบ เด้ เลือกสี่คนพู้น บ่แล้วอยู่ โทรนำเอื้อยกิ่งมาเลือกซ่อยอีกพู้นน่ะ หาก็ได้หน่อยนึง นั่นกะ นำป้าอีก นี่เด้
มันก็ยังหลายอยู่เนาะ
พู้นน่ะ มันขี้เหยื่อหลาย จักสิว่าแนวใดเห็นเนาะ จักสิเลือกขึ้นมาแนวใด นี่เด้พี่น้องเอ้ย โตใหญ่โตน้อยปนกันหั่นแหละ จักขี้เหยื่อจักปลานำกันแน่เนาะ ไปซั่น เดี๋ยวรอถ้าลุงเอาขึ้นมาอีก เดี๋ยวมันสิบ่แล้วโตนี้เนาะ ซ้อนโตใหม่ต่ออีกพอแฮงแล้ว
นั่งเจ้า
ไป เดี๋ยวเลือกให้มันแล้วมันทั่วก่อน แล้วพ้อกันอีกคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้กะเลือกปูเลือกปลา ทางลุงกับป้าเพิ่นได้ปลาซิวขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวเฮากะเลือกไว้เฮ็ดปลาแดกหรือว่าหมกหรือแนวใดกะจั่งว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะ ไป คลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อน สบายดีกันเด้อเบิดสุผู้สุคน
สบายดี
ไป เลือกก่อน
เลือกไว้นี่เนาะ
โย ว่าสิได้วะ
แห้งแล้ว